บ้านไร่ที่อีสานกิตติ สิงหาปัดให้อาหารวัว 8 โมงตรง ทุกวันนี้หลายๆคนเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงวัยเกษียณ หรือไม่ก็มีอีกหลายคนที่ยังไม่ใกล้เกษียณ แต่ก็ยังเตรียมตัวไว้เป็นอย่างดี เพราะถึงตอนนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้าง หากนึกถึงผู้ประกาศข่าวแนวหน้าของวงการอีกคน และอยู่ในวงการมาเป็นเวลาเกือบ 20 ปี หนึ่งในนั้นก็คือคุณกิตติ สิงหาปัด ที่ทำงานในฐานะผู้ประกาศข่าวมาเป็นเวลานาน และกว่าจะมีวันนี้ได้ตัวเขาเองก็ภูมิใจที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตนเอง จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมาเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ถือเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวแถวหน้าอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับกิตติ สิงหาปัด ซึ่งเขาผู้นี้คลุกคลีอยู่ในวงการข่าวสารมากว่า 14 ปี กระทั่งได้ก้าวขึ้นมาอ่านข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์ จนเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง งานนี้วูดดี้ได้เดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ประกาศข่าวชื่อดังคนนี้ โดยกิตติ สิงหาปัดได้พาชมบ้านที่ขอนแก่น ซึ่งเขายอมรับว่าด้วยงานที่รัดตัวทำให้ปีปีหนึ่งกลับมาที่บ้านแค่เพียง2ครั้ง ส่วนบางปีก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลย ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ครั้นจะทิ้งงานบางคืนไปก็คงไม่สามารถทำได้ กิตติเริ่มเล่าให้ฟังว่าอาชีพทำข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุด เพราะมันคือการอยู่กับความจริง โดยเขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้ เพราะมาจากครอบครัวชนบท เขาเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไร แล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเอง เพราะงานนักข่าวเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองจริงๆ เมื่อถามว่าคิดจะเข้าสู่วงการการเมืองหรือไม่ กิตติตอบกลับทันทีว่าไม่คิดจะเล่นการเมืองแน่นอน เพราะเชื่อว่าคงทำประโยชน์อะไรให้ประเทศไม่ได้เท่ากับการเป็นนักข่าว และหากคนสายข่าวเข้าไปอยู่ในวงการการเมือง ก็คงกลับมาทำงานสื่อเหมือนเดิมไม่ได้อีก เพราะมีตาของพรรคที่ไปสังกัดนั้นเป็นชนักติดหลังอยู่ ซึ่งอาจทำให้คนมองว่านักข่าวคนนี้เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วนั่นเองนอกจากนั้นกิตติยังพูดถึงรายการข่าว3มิติ เพราะมองเห็นภาพว่าเป็นรายการคนละแนวกัน ส่วนที่มีคนสงสัยว่ากิตติไม่กินเส้นกับสรยุทธสุทัศนจินดาหรือไม่ เพราะทั้งสองคนมาในสายงานเดียวกัน และเป็นคนข่าวแถวหน้าของประเทศกันทั้งคู่ ซึ่งงานนี้กิตติได้ตอบว่าไม่มีปัญหากันแน่นอน และการที่ช่อง3มีนักข่าวเก่งๆดังๆก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเอกลักษณ์บุคลิกของแต่ละรายการไม่เหมือนกัน ซึ่งผู้ใหญ่ของช่องก็คงเห็นถึงความแตกต่างในจุดนี้แล้ว